พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 6 มกราคม เทศกาลพระคริสตสมภพ บทอ่าน จากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่ 1 บทที่ 3 ข้อ 22 ถึงบทที่ 4 ข้อ 6 ลูกที่รักทั้งหลาย ถ้าเราวอนขอสิ่งใด เราย่อมจะได้รับสิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราปฏิบัติตามบทบัญญัติ และกระทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย นี่เป็นบทบัญญัติของพระองค์ คือให้เราเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ และให้เรารักกันดังที่พระองค์ทรงบัญญัติให้เรา ผู้ที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติย่อมดำรงอยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าทรงดำรงอยู่ในผู้นั้น เรารู้ว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ในเรา จากพระจิตเจ้าซึ่งพระองค์ประทานให้เรา ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อการดลใจทุกประการ แต่จงทดสอบการดลใจต่างๆก่อนว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะมีประกาศกเทียมอยู่ทั่วไปในโลก ท่านทั้งหลายรู้จักการดลใจของพระเจ้าโดยวิธีนี้ คือการดลใจใดที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เจ้า เสด็จมารับธรรมชาติมนุษย์ ก็เป็นการดลใจที่มาจากพระเจ้า และการดลใจใดที่ไม่ยอมรับพระเยซูเจ้า ก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่เป็นการดลใจของผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์เจ้า ซึ่งท่านได้ฟังว่ากำลังมา และบัดนี้อยู่ในโลกแล้ว ลูกที่รักทั้งหลาย ท่านมาจากพระเจ้า และชนะประกาศกเทียมเหล่านั้นแล้ว เพราะพระองค์ผู้สถิตอยู่ในท่าน ทรงยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก คือผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์เจ้า เขาเหล่านั้นมาจากโลก ดังนั้นจึงพูดตามวิถีโลก และโลกย่อมฟังเขา แต่เรามาจากพระเจ้า ผู้ที่รู้จักพระเจ้าย่อมฟังเรา ส่วนผู้ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าย่อมไม่ฟังเรา เราจึงรู้จักการดลใจที่เป็นความจริง และการดลใจที่เป็นความหลงผิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 12 ถึง 17 และข้อ 23 ถึง 25 เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบว่ายอห์นถูกจองจำ จึงเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงออกจากเมืองนาซาเรต มาประทับอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุม บนฝั่งทะเลสาบ ในดินแดนเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลี ทั้งนี้ เพื่อให้พระดำรัสที่ตรัสไว้ทางประกาศกอิสยาห์เป็นความจริงว่า ดินแดนเสบูลุนและนัฟทาลี เส้นทางไปสู่ทะเลฟากโน้นของแม่น้ำจอร์แดน แคว้นกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติ ประชาชนที่จมอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ ผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนและในเงาแห่งความตาย แสงได้ส่องขึ้นมาเหนือพวกเขาแล้ว นับแต่นั้นมา พระเยซูเจ้าทรงเริ่มประกาศเทศนาว่า จงกลับใจเถิด เพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว พระองค์เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในศาลาธรรม ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักร ทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิดของประชาชน กิตติศัพท์เกี่ยวกับพระองค์เลื่องลือไปทั่วแคว้นซีเรีย ประชาชนจึงนำผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆ ผู้ที่ถูกความทุกข์เบียดเบียน ผู้ถูกปีศาจสิง ผู้เป็นลมบ้าหมู และผู้ที่เป็นง่อยมาเฝ้าพระองค์ พระองค์ทรงรักษาคนเหล่านั้นให้หายจากโรคและความเจ็บไข้ ประชาชนมากมายจากแคว้นกาลิลี จากทศบุรี จากกรุงเยรูซาเล็ม จากแคว้นยูเดีย และจากฟากโน้นของแม่น้ำจอร์แดน ต่างติดตามพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทวันนี้ให้หลักเกณฑ์เพื่อวินิจฉัยว่า จิตใดเป็นจิตของพระเจ้าและจิตใดเป็นจิตของโลก หลักเกณฑ์นั้นก็คือความเชื่อในพระคริสต์เจ้า ให้เราเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ กับความรักต่อเพื่อนพี่น้อง ให้เรารักกันดังที่พระองค์ทรงบัญญัติให้เรา อีกหลักเกณฑ์หนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ในการถือพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า ผู้ที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติย่อมดำรงอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าทรงดำรงอยู่ในผู้นั้น เรารู้ว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ในเราจากพระจิตเจ้าซึ่งพระองค์ประทานให้เรา เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายนี้ท่านอัครสาวกแนะนำให้ภาวนา ซึ่งไม่ใช่เป็นการขอพรจากพระเท่านั้น แต่ต้องเป็นการออกแรงทำสิ่งที่พระองค์บัญญัติไว้ให้เป็นความจริงขึ้นมาด้วย อีกประการหนึ่งก็คือการประกาศความเชื่อในพระเยซูเจ้า และถ้าเราวอนขอสิ่งใดเราย่อมจะได้รับสิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราปฏิบัติตามบทบัญญัติและกระทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย ในกลุ่มคริสตชนยุคแรกหลักเกณฑ์เพื่อวินิจฉัยว่า ประกาศกคนใดเป็นประกาศกแท้ประกาศกคนใดเป็นประกาศกเทียมก็คือ ดูว่าบุคคลผู้นั้นทำการประกาศความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์เจ้าหรือเปล่า การยอมรับพระเยซูเจ้าเข้ามาในชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญ คนที่ตัดพระองค์ออกจากชีวิตประจำวันของตนก็แสดงว่า เขามีจิตของการเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์เจ้าครอบครองดวงใจของเขา แต่ผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า และพระเจ้าทรงดำรงอยู่ในเขา เขาจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน เพราะว่าความเชื่อที่เขาได้รับจากพระเยซูคริสต์เจ้า มีอำนาจมากกว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์เจ้า หลักเกณฑ์ประการที่สองเป็นหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพระศาสนจักร ผู้ที่แสดงตนอ่อนน้อมต่อพระศาสนจักรก็มาจากพระเจ้า ความเชื่อของคริสตชนคือการยอมรับคำสั่งสอนที่ผู้นำพระศาสนจักรและผู้นำของหมู่คณะนำมาถ่ายทอด ซึ่งพระจิตของพระเจ้าทรงต้องการให้เขาฟังและเป็นประจักษ์พยาน ส่วนพระวรสารโดยนบุญมัทธิววันนี้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเริ่มเทศสอน หลังจากที่ยอห์นถูกจับขังคุกแล้ว หลังจากที่ออกจากนาซาเรตแล้วพระองค์เสด็จไปประทับอยู่ที่กาเปอรนาอุม ในแคว้นกาลิลีของนานาชาติ ดินแดนแห่งนี้เคยอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรอัสซีเรีย เมื่อ 733 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่นั่น แสงสว่างแห่งพระวรสารของพระเยซูเจ้าและแบบอย่างชีวิตของพระองค์เริ่มฉายแสงออกมาให้ประชาชาติแลเห็น สำหรับมัทธิว พระเยซูเจ้าทรงเริ่มการเทศนาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้าในกาลิลีแห่งประชาชาติ เพราะว่าพระองค์ทรงมีพันธกิจแห่งความรอดพ้นที่เป็นสากลอยู่เบื้องหน้าพระองค์ พระองค์ทรงประกาศพระอาณาจักรสำหรับชาวยิวและคนต่างชาติด้วย ทรงประกาศว่าจงกลับใจเถิด เพราะอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนทั่วทุกหนแห่ง ทรงกระทำการอัศจรรย์และการรักษาโรค ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกประการของประชาชนให้หาย การประกาศพระวาจาก่อให้เกิดความกระตือรือร้นในประชาชน ชื่อเสียงของพระองค์แพร่กระจายไปทั่วแคว้นซีเรีย และก่อให้เกิดความรู้สึกประทับใจอย่างมาก ทั่วแว่นแคว้นนั้น คนเป็นจำนวนมากเข้ามาหาพระองค์ พระองค์ทรงเทศสอนพร้อมกับทำการรักษาโรคไปด้วย ดังนั้นประชาชนจึงได้รับการรักษาทั้งด้านร่างกายและจิตใจ พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ซึ่งรับความเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษยชาติมาไว้กับพระองค์ การประกาศของพระองค์เป็นการให้กำลังใจและพระพรจากพระเป็นเจ้า รวมทั้งการคืนดีและความรอดแก่มนุษย์ทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน